เอาละครับปล่อยตัวยกที่4ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินก็เปลี่ยนเสิร์ฟครับตอนนี้ กลับมาได้เปรียบ5-2ครับผม ฝ่ายแดงเจ้าสมอยเอกเมืองนนท์น้ำเงินเจ้ากาลิมพีเคแสนชัยครับ101 ปอนด์แดงโคราชน้ำเงินกทมนะครับผมเอาครับปล่อยตัวยกที่4เอาแล้วครับ โอ้โหโดนเหลี่ยมล้มไปอีกแล้วฝ่ายแดงเจ้าสำออย แล้วสบายสบายแล้วตอนนี้ แข็งในขวางแล้วฝ่ายแดง โอ้ย เอาละครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินครับได้เปรียบตอนนี้ครับบนล็อก สำออยเตะซ้าย หิ้วมาต่อครับฝ่ายเจ้าการลิมฝ่ายน้ำเงิน วัดมาวัดมา ยัดโอ้โห หน้าเสือดีเหลือเกินฝ่ายแดงครับราคาเฮตลอดนะครับโอ้โห เอาละครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ5-2เดินต่อกับเจ้ากาลิม โอ้ยแทงคาไปแล้วฝ่ายน้ำเงิน ครับราคาอยู่น้ำเงินตอนนี้ แทงไว้คาแล้วฝ่ายน้ำเงินเจ้ากาลิมตีซ้าย โอ้บรรยากาศดีเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงิน ตอนนี้ราคาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ7-4ครับ คู่ขี้สูสีครับฝ่าดงแข้งทางซ้าย ตีโอ้ยตีโอ้ยเอาแล้วฝ่าดงแข้งของแท้ตีโอ้ยขึ้นมา โอ้กดหัวหายเลยตอนนี้โอ้ย เอาละครับ เอาครับฝ่าดงแข้งไปซ้ายตีโอ้ยนอกกับในตอนนี้ครับผมสบอยตีโต้กาลิมกาลิมไล่แขนจะแล้วตอนนี้กาลิมแข็งแรงแล้วก็ตี ตี กดหัวฟันโอ้ย เอาแล้วสนุกก็ตอนนี้เบียดไปเบียดมา ราคาที่อยู่น้ำเงินอย่างเดียวนะครับผม ต่อยขวาเข้าไป ตีเข้าไปแทกกันตอนนี้แทกซ้ายโอ้ย เสมอแดงนี้ยันกันตอนนี้ เอาแล้วจะฝ่าดงแข้งหรือเปล่าฝ่าน้ำเงินเตะขวา โอ้ยกดหัว โอ้ย เอาครับยกที่4เหลือ38 วินาที เอาละครับซ้ายซ้ายประคองเรา ตี นิดเลยโอ้ยเอาละครับแรกกันตัวนี้สบายเตะไปสองซ้ายการยิงเตะขวาการยิงเตะขวา บอลตี แทงซ้ายโอ้ยเอาละครับ แทงแล้วคาตอนนี้ โอ้ยกุ๊กกี้สูสีแล้วกันตอนนี้เหลืออีก17 วินาทีเอาละกาลิมเดินสบอย เอาละกาลิมตีขวาสบอยว่าไงโอ้ย เอาละคาเลยก็โอ้ยสนุกกันตอนนี้ ยันกันแล้วตอนนี้เหลืออีก2 วินาที หมดยกที่4ขึ้น5เอาละครับปล่อยตัวยกที่5ชิงดำครับตอนนี้โหเบียดกันไปเบียดกันมาพลิกกันไปกันมาพลิกกันมาครับคู่แรกวันนี้สนามมวยกองทัพอากาศดอนเมืองศึกมวยไทยพันธมิตร12 ตุลาคม 65ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ2-1ครับ เอาละครับต่างคนต่างไม่เข้าสปอยน้อยเดินสายจากโคราชขวาจากกทมแดงมวยโคราชน้ำเงินในกรุงเทพมหานครนะครับผม เอาละครับ จะเก็บแข้งซ้ายได้หรือเปล่าฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับ โอ้โหเฮกันลั่นเลยตอนนี้ครับผม เอาละครับจะไปทางไหนลุ้นกันครับตอนนี้ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับผม ต่างคนต่างไม่เข้ากันตอนนี้
ต่างคนต่างไม่เข้ามวยมันไม่ได้ชนะนะแต่เขาเล่นน้ำเงินกันนะ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ2ช่วงตัวครับ ก็มวยได้คนละยกประมาณนั้นครับผม
เขาเล่นน้ำเงินนะเขาเล่นน้ำเงินกันนะ
ตอนนี้น้ำเงินได้เปรียบ2-1ครับตอนนี้ ทางทีมงานแดงบอกอีก2 ดอกอีก2แข้งประมาณนั้นก็ฝ่ายแดงเจ้าสำออย เอาละครับกาลิมเคยแพ้มา2 ครั้งนะครับที่ต่างจังหวัด <coughs> โอ้โหเรียบร้อยเลยดอกนี้
เรียบร้อยเลยน้ำเงิน
โอ้โดนดอกนี้ไปหัวมุดเชือกกันแล้วฝ่ายแดง น้ำเงินได้เปรียบโอ้มี3 ต่อ 4 ต่อตอนที่ฝ่ายน้ำเงิน
เล่นน้ำเงินนะเล่นน้ำเงิน
เอาแล้วครับ
3-1
น้ำเงินต่อ3ช่วงตัวตอนนี้
พันไหมออกตัวให้
ออกเรียบร้อยแล้ว เอาแล้วสบอยน้อยเดินสบอยเดินบ้างครับ น่าจะเดินเตะก็ฝ่ายแดงครับผม โอ้ยแทงยัดขาไว้ฝ่ายน้ำเงินเจ้าการลิมปิเกแทงโอ้ย เอาครับเจียวเจ้ามาตอนนี้ เอาราคาอยู่ฝ่ายน้ำเงินตอนนี้แดงก็ไม่เข้าน้ำเงินก็ไม่เข้า เอาครับเหลือ1 นาที 20 วินาที เอาละครับ แดงก็ไม่เข้าน้ำเงินก็ไม่เข้าคู่แรกวันนี้สนามมวยกองทัพอากาศยันกันตอนนี้ มวยคนละยกด้วยครับน่าจะเสมอก็ได้ครับมวยทรงนี้ครับผม
น้ำเงินกันหมดแล้วนะ
ราคาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ต้นเกมนี่ฝ่ายแดงได้ฟันศอกล่วงไปแต่กรรมการมันนับนะครับ ดอกนี้จะ อยู่ในใจกรรมการหรือเปล่าต้องลุ้นกันนะครับผมตอนนี้ยันกันแล้วตอนนี้ เหมือนน้ำมันครับเหมือนน้ำมันเหมือนน้ำมัน
อยู่น้ำเงินน้องสองรองอ่ะ
เอาละครับนำเหมือนน้ำมันอย่างเดียวโบกน้ำมันนี่โบกน้ำมัน เอาละครับ เอาละครับเกี่ยวจะได้เสียคู่แรกวันนี้เรียกน้ำย่อยได้ดีเลยครับผม เอาละครับเสมอน้ำเงิน2รองรองก็ที่2รอง2รองราคาตั้งอยู่ที่2รองครับน้ำเงินเป็นต่อ เอาละครับฝ่ายแดงสำออยเอกเมืองนนท์น้ำเงินเจ้าการินพีเคแสนชัย
อยู่กันนะ2-1 2-1
ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ2ช่วงตัวตอนนี้เจ้าการินพีเคมวยเสียแขก
ต่อ3รอง
เอาครับเหลือ7 วินาทีของยกที่5
เหลืออีกหมดยก
หมดยกที่5ยกสุดท้าย เอาละครับตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าการิมพีเคแสนชัย น้ำเงินได้เปรียบ4ช่วงตัวนะครับตอนนี้ บนล็อกก็ไม่มีเสียง ตื่นเต้นสักเท่าไหร่ตอนนี้เงียบๆกันนะครับผม แย่งกันต่อ4 ต่อ 5 รอง4 ต่อ 5 รองอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงิน ใหม่ที่2ผ่านมา ลุ้นกันนะครับผม น้ำเงินได้เปรียบ3ช่วงตัวตอนนี้ น้ำเงินนะครับผม เป็นว่าฝ่ายน้ำเงินเจ้าการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปไม่เข้ามายกครับผมโอ้โหเบียดกันเอียดอาร์ตพลิกไปพลิกมานะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับผม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับสมาชิก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
โอเคครับคู่หนึ่งก็ผ่านไปแบบสุดมันสุดเบียดเลยนะครับผม
แม่งดูแดงไม่แพ้เลย
โอเคครับ
ผมต่อ2